วิชชาจรณสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 134 หมู่ 4 บ้านวังกระแส ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 260 คน คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 24 คน มีเนื้อที่ 42 ไร่ เขตพื้นที่บริการ 11 หมู่บ้าน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้จัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมด้วยดีตลอดมา ในการเข้าร่วมการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาแล้ว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จึงขอสรุปการดำเนินงานดังนี้ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษา เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจในการใช้บริการ ให้กับบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนตามจุดต่างๆ เช่น ตู้น้ำเย็นสแตนเลส ระบบไฟฟ้าตามอาคารเรียนและอาคารประกอบ ระบบผลิตน้ำประปาของโรงเรียน และเครื่องคอมพิวเตอร์สำนักงาน เครื่องคอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอน มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน มีการฝึกซ้อมขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดสาธารณภัย ทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย อุปกรณ์แจ้งเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เสียงตามสาย สัญญาณแจ้งเตือนอัคคีภัย รถเตรียมอพยพ หน่วยงานที่ประสานขอความช่วยเหลือ พร้อมข้อมูลสำหรับการติดต่อสื่อสาร ให้ทันต่อสถานการณ์ เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจ ในการใช้บริการให้กับบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียน มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการ การติดประกาศ จัดทำโครงการ พร้อมทั้งติดตามและประเมินผล เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยการกำหนดนโยบาย และแผนปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา พร้อมทั้งกำหนดเป้าหมายและการดำเนินงาน รูปแบบกิจกรรม บทบาทที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผล กลไกการประสานความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และระบบรายงานให้ชัดเจน มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมความรู้ เกี่ยวกับภัยและการป้องกันภัยจากอัคคีภัยแก่นักเรียนเป็นประจำทุกปี เป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และความมั่นใจให้กับนักเรียนและบุคลากร เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ในการป้องกันภัยจากอัคคีภัย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติตนเมื่อประสบภัยอัคคีภัย มีการฝึกซ้อมตามข้างต้น โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน โดยมีการให้ความรู้ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.บ้านพึ่ง ซึ่งได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จากหน่วยงานที่ผ่านการรับรองอาทิเช่น การสาธิตการเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุ การให้ความรู้ในการบรรยาย และสาธิตวิธีการระงับเพลิงที่เกิดจากถังแก๊ส เป็นต้น มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้มีการจัดห้องพยาบาลที่สามารถให้บริการนักเรียนและครูที่เจ็บป่วย หรือรวมไปถึงอาการบาดเจ็บ มีผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ความสามารถในการให้บริการรักษาพยาบาลและปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากรโดยตรง เพื่อให้บริการทางด้านสุขภาพของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพดี สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ เปิดบริการให้กับนักเรียนด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บไข้เล็กน้อย การอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการให้ภูมิคุ้มกันโรคติดต่อ โดยประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุข และโรงพยาบาลใกล้เคียงกับโรงเรียน มีการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา มีการจัดทำผังการคัดกรองนักเรียน ครู หรือบุคลากรทางการศึกษาในสถานการณ์โควิด -19 ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนในมาตรการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา จากกิจกรรมโครงการต่างๆ เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันไข้เลือดออก กิจกรรมรณรงค์การป้องกันโรคติดต่อ ระบบทางเดินหายใจ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคติดต่อระบบทางเดินอาหาร กิจกรรมรณรงค์การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โครงการชาววังวิทย์ พิชิตอ้วน พิชิตพุง โครงการป้ายจราจร ขับขี่ระวังอุบัติเหตุ กิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อน ป้ายบอกเตือน เพื่อนบอกกัน เป็นต้น มีการจัดทำน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก มีถังน้ำดื่มเพียงพอกับนักเรียน โดยนักเรียนแกนนำส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน ได้ดำเนินการทดสอบปรากฏว่า ไม่พบสารโคลิฟอร์มในน้ำดื่ม มีน้ำประปาเพื่อการบริโภค โดยผ่านเครื่องทำน้ำเย็น เพื่อให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียน ได้มีน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้เฝ้าระวังคุณภาพน้ำ โดยมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มทุกสิ้นเดือน และมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการตรวจสอบโคลิฟอร์มในน้ำดื่มทุกจุดในโรงเรียน จัดเสียงตามสายให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำดื่ม จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ในโรงเรียน ดูแลความสะอาดเครื่องทำน้ำเย็น และตรวจสอบเฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่ม โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้จัดหาน้ำดื่มที่สะอาด ผ่านเครื่องทำน้ำเย็น เพื่อบริการแก่นักเรียนอย่างเพียงพอ และมีน้ำขวดที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว โดยมีจุดบริการน้ำดื่มทั้งหมด 3 จุด ที่เพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคน และได้รับรองมาตรฐานจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม มีการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น จัดระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ โดยมีการติดตั้งไฟฟ้าในทุกห้องเรียน มีระบบระบายอากาศ เช่น มีประตู หน้าต่าง และมีการติดช่องลมเพื่อระบายอากาศ และติดตั้งพัดลมทุกห้องเรียน โดยทางโรงเรียนได้มอบหมายให้กลุ่มบริหารงานทั่วไปเป็นผู้รับผิดชอบในการสนับสนุนและพัฒนาระบบการจัดการ ให้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีหน้าที่ในการดูแลระบบอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีห้องทำงานและห้องเรียนที่ได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อม มีการดูแลสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้ดูแลรับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ให้รับผิดชอบในการสำรวจตรวจสอบสภาพอาคารสถานที่ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ถ้าพบความเสี่ยงหรือจุดเสี่ยง ให้รายงานมาที่กลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อแก้ไขความเสี่ยงให้หมดไป และยังมีการติดป้ายบอกเตือนบริเวณจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดอันตราย เช่น พื้นที่ต่างระดับ อันตรายจากกระแสไฟฟ้า บอกทางเดินขึ้นลงบันได ไม่หยอกล้อกันให้เดินชิดขวา เดินเข้าออกโรงเรียนเดินชิดขวาของถนน เป็นต้น มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ หรือเซฟการ์ดในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ โดยได้มอบหมายงานผู้รับผิดชอบด้านเครื่องมือและอุปกรณ์ ให้กับนักการภารโรงทั้งสองคนเป็นผู้ดูแลและควบคุม และได้ดำเนินงานสำรวจอุปกรณ์และเครื่องมือ เครื่องใช้ทางเครื่องจักรกล ที่จำเป็นต้องใช้เพื่อป้องกันการได้รับอุบัติเหตุจากการทำงาน โดยมอบหมายให้ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการสำรวจ ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องดับเพลิง อาคารสถานที่ และอุปกรณ์อื่น โดยมีการจัดทำทะเบียนเครื่องป้องกันอันตรายที่สามารถตรวจสอบได้ มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับขี่ เป็นต้น โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม มีการจัดระบบดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก 100% การใช้รถโดยสารรับส่งนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งมีสมาชิก 15 คน โดยแบ่งหน้าที่เวรรับผิดชอบ ด้านหน้าประตูโรงเรียนทุกวัน เพื่อตรวจและแนะนำเพื่อนนักเรียนที่ใช้รถใช้ถนน และจัดให้มีครูเวรประจำวัน ช่วยตรวจตาและให้คำแนะนำในการขับขี่รถ โดยการสวมหมวกนิรภัยเข้าออกทุกวัน ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามระเบียบ การขับขี่รถในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีมาตรการจัดการต่อไป